ก่อนเรียนคลาสเนี้ยสงสัยเสมอว่าเราอ่ะเป็นล่ามได้ไหม จริงๆแล้วความสามารถเราอยู่ระดับไหน
อืม
อะไรที่ต้องพัฒนาหรือต้องมีคำถามมันเต็มไปหมด มันมีแต่ question mark คือหลังจากผ่านไปเจ็ดครั้ง ความมั่นใจก็มีมากขึ้นจากคอมเมนต์คำแนะนำของเพื่อนแล้วก็ของครู
อืม
และรู้สึกว่า
น่ารักจัง
เราไม่หลงทาง เรากำลังมาถูกทาง สนุกนะ เวลาผ่านไปเร็วมาก มันเร็วมาก
ใช่ใช่จริงๆนอกจากสนุกแล้วเนี่ยยังมีความตื่นเต้นแล้วบางครั้งก็เหงื่อตกด้วยค่ะเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่ว่าไม่เคยคิดว่าความท้าทายขนาดนี้จะจะมาอยู่ในชีวิตเราค่ะแล้วก็
อืม
ตัวมานาเองเห็นพี่นิดทำได้ดีมากเลยนะคะโอ้โหแบบพัฒนาการเยี่ยมมากเลยค่ะ
เราได้มองเห็นกระจกที่จะสะท้อนตัวเราว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
คือระดับความสามารถของเราอยู่ระดับไหน และอะไรที่จะต้องพัฒนา ถ้าเราไม่มีคนมาคอมเมนต์หรือเราไม่เข้าคลาสเรียนอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีกระจกส่องแล้วเราก็ไม่รู้ว่าควรจะต้องเดินทางไปใน ทิศทางไหนมันเหมือนขับรถอะ คือถ้าเราไปผิดทาง
อืม
เราก็เสียเวลาหรือรวมไปถึงอาจจะเสียเงินแต่ว่าคลาสเนี้ยนิดได้เรียนรู้หลายอย่างตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงวันเนี้ยครั้งสุดท้ายก็คือคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ครูเมลอน
อืม
บอกทุก session เนี่ยมันดี มันเป็นกระจกสะท้อนที่ดีที่จริงตรงไปตรงมา แล้วก็เกิดจากคนที่เขาทำงานด้านนี้จริงๆ แล้วนิดอ่ะก็จดไว้ทุกครั้ง
ใช่
จดไว้ตลอด
ค่ะ
เพื่อที่นิดจะได้ มาอ่าน แล้วก็ทยอยเก็บข้อบกพร่องของนิดไปเรื่อยๆจนครบอ่ะ จนวันหนึ่งอ่ะมันน่าจะสมบูรณ์แบบอ่ะ
ใช่ใช่ดีแล้วค่ะเออส่วนตัวนี้ได้เห็นความแตกต่างของล่าม
อืม อืม
ซี ไอ กับ เอส ไอ อย่างชัดเจนเลยค่ะแล้วก็
อืม
เคยเข้าใจว่ามันก็มีความคล้ายแต่จริงๆมันก็คือคล้ายแค่การเป็นล่ามแต่การใช้เทคนิคในการล่ามทั้งสองอันนี้ไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ยากคนละแบบค่ะแล้วก็โอ้โหดีใจที่แบบได้ฝึกทำจริงๆค่ะไม่ถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยหรือไม่มีครูเมลอนก็จะแบบนั่งทำคนเดียวเนาะมันก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ว่าจะปรับปรุงตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคลาสนี้มัน private ไง ก็คือเราใช่
อ๋อ private
เพราะมันมีแค่เราใช่
exclusive coaching ใช่ไหมใช่มันถึงชื่อ exclusive ใช่
มัน exclusive ถ้าเราไปเรียนที่มันเป็นคลาสใหญ่ๆอ่ะ ใครจะมานั่งพูดนั่งบอกใช่
อาจจะเขินนิดนึงอย่างเงี้ยเหรออื
แล้วเราก็อาจจะเขินด้วย
ม
และอีกอย่าง เวลาในห้องอ่ะก็มีค่า ถ้ายิ่งคลาสใหญ่นักเรียนยิ่งเยอะอ่ะ ก็
ใช่ค่ะ
เรา เราก็อาจจะไม่ได้คอมเมนต์เต็มที่อะไรอย่างนี้
อืม
ที่นิดประทับใจมากที่สุดก็คือคลาส Agenda เพราะคลาส Agenda มันเป็นคลาสที่มันเป็นตัวอย่าง
กับชีวิตจริงใช่ไหมเออเออ
จริงจากงานจริง ซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราทำงานจริงๆ
ใช่ ทำ
อะไรที่เราจะต้องถาม
เจออะไร
อะไรที่เราจะต้องไปเจอหน้างานหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะใช่ใช่ดีดีทุกอย่างเลยค่ะ
คน ขอสามคำ
เหงื่อตกเลยเป็นเหงื่อตกในทางที่ดีนะคะ <laughs> คือไม่มีคลาสไหนที่เหงื่อไม่แตกเลย
ถ้าสามคำ นิดนึกถึงคำว่า possible
อืม
คือทุกอย่างเป็นไปได้ โดยเฉพาะกับนิ่ด
ใช
เพราะว่านิดอะไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศ ไม่เคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนต่างประเทศ
อืม
นิด
อืม
อยู่ในเมืองไทยตลอด ทุกอย่างอะมันเป็นไปได้
ทุกอย่างเป็นไปได้ไปได้โอ้ฟังแล้วมีกำลังใจ
คือเจ็ดครั้งเนี่ยมันรู้เลยว่ามันเป็นไปได้ ครั้งสองครั้งแรกยังไม่เคยแน่ใจ
<laughs>
<laughs> แต่มันเป็นไปได้
เออ
มันใช่ มันใช่อย่างเงี้ย
แนะนำแล้วข้อดีมากๆคือว่าคุณครูแบบ ยืดหยุ่นเวลามากๆอะค่ะคือแบบได้ทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องที่ถ้าคุณคิดว่าคุณแบบทำไม่ได้เหรอทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็แค่ทำในคลาสเพราะว่าครูไม่ดุนี่ครูไม่ได้แบบเอาไม้เรียวมาตีหรือคุณจะได้
อืม
F ใช่ไหม
อืมใช่
มันก็คือทำแค่ในคลาสของเราอย่างเงี้ยครูก็แนะนำมันก็เลยไม่ได้เครียดเออยังไงก็ต้องเรียนนะคะ
อืม เออ สำหรับนิดอะมันตอบโจทย์ เพราะว่า
อืม
ได้คอมเมนต์ที่เอาไปพัฒนาตัวเองตรงไปตรงมา
อืมอืม
แล้วก็ได้ตอบโจทย์ตรงที่ว่า ผู้สอนมีทัศนคติที่ดี
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะใครอายุเท่าไหร่มาจากไหนพื้นฐานภาษายังไง เขาก็
อืม
สามารถถ่ายทอดพลังงานแล้วก็ความรู้ของเขาได้เต็มที่
อืมอืมอืมครูเปิดกว้างอืม
ถ้าใครที่เล็งๆคอร์สนี้อยู่อ่ะ นิดอยากให้ มาเรียนเหอะ มาเรียนอ่ะแล้วจะบอกว่ามันคุ้ม
อืมอืม
ดีกว่าเราไป
ใช่ใช่
เอ่อ จดจดจ้องจ้องหรือว่า นั่งสับสนถามตัวเองอยู่อย่างนั้นว่าฉันอ่ะ
อืมอืม
ภาษาฉันน่ะดีพอหรือฉันเป็นล่ามได้หรือเปล่า แล้ว เอิ่ม ก่อนหน้านั้นอ่ะนิดมีคำถามเยอะมากเลย ล่ามเขาทำงานยังไง ก็ต้องจบภาษาไหม ต้องมาจากต่างประเทศหรือเปล่า คือคอร์สเนี้ยมันตอบโจทย์หมดเลย แล้วมันก็ตรงอย่างที่นิดคาดหวัง
อืมดีมาก
ถ้าใครลังเลอยู่อ่ะ นิดอยากให้เขามาเรียน จะได้แบบ
ค่ะ
ได้ตอบ ได้ตอบคำถามอยู่ในใจเขา แล้วก็เขาอ่ะก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปควาน เอ่อในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องอืมอันนี้จากคนจริงประสบการณ์จริงที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้ว
อืมจะควานอย่างอื่น <laughs> ใช่ใช่ไม่ต้องเสียเวลาอืมอืม ขอบคุณคุณเมลอนด้วยนะคะวันนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย
บ๊ายบายค่ะ